BYD เรียกคืนรถครั้งใหญ่สุดในประวัติการณ์กว่า 115,000 คัน หลังพบปัญหาเกี่ยวกับการออกแบบชิ้นส่วนและความปลอดภัย ที่ทำให้สุ่มเสี่ยงต่อไฟไหม้ พร้อมเลิกผลิตรถยนต์บางรุ่น แม้จะขายดีทั้งในจีนและต่างประเทศ เป็นอีกหนึ่งข่าวใหญ่สำหรับ BYD นะครับ ที่มีการออกมาประกาศเรียกคืนรถครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติการกว่า 115,000 คัน หลังพบปัญหาเกี่ยวกับการออกแบบชิ้นส่วนและความปลอดภัย โดยแบ่งเป็น BYD ถังซีรีส์ที่มีการเรียกคืนอยู่ที่ 44,535 คัน ที่ผลิตในช่วงเดือนมีนาคม 2015 ถึงกรกฎาคม 2017 โดยตรวจพบว่ามีข้อบกพร่องด้านการออกแบบที่อาจจะทำให้ระบบบางส่วนทำงานผิดปกติ รุ่นต่อมานะครับนั่นก็คือ BYD หยวนโปรที่ผลิตในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2021 ถึงสิงหาคม 2022 โดยมีการตรวจพบปัญหาการติดตั้งแบตเตอรี่ในการผลิต ซึ่งอาจจะนำไปสู่ความเสี่ยงด้านความปลอดภัย ซึ่ง BYD หยวนโปรนะครับเรียกคืนถึง 71,228 คัน และก่อนหน้านี้นะครับทาง BYD ก็ได้เรียกคืน รถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์ High-End อย่างฟางเฉิงเป้าเป้า 5 หรือ Leopard 5 นะครับ โดยมีการเรียกคืนถึง 6,843 คัน ซึ่งรุ่นนี้ก็เป็นขุมพลัง Plug-in Hybrid ที่ขายดีของ BYD นะครับ แต่มีการตรวจพบความเสี่ยงที่อาจจะทำให้เกิดไฟไหม้เมื่อต้นปีนี้เอง และก็เพิ่งเรียกคืนรถยนต์ไฟฟ้าเกือบ 97,000 คันสำหรับ BYD Dolphin และ BYD หยวน Plus หรือ BYD Atto 3 หลังพบความบกพร่องในหน่วยควบคุมพวงมาลัยที่อาจจะทำให้เกิดไฟไหม้ ซึ่งการเรียกคืนครั้งใหญ่นี้นะครับ ก็กระทบต่อความเชื่อมั่นสำหรับผู้บริโภคแบรนด์ BYD รวมถึงภาพลักษณ์ของตลาดรถยนต์แบรนด์ BYD ทั้งในประเทศจีนและต่างประเทศ แถมยังมีข่าวลืออีกนะครับว่า BYD เตรียมเลิกผลิตรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นสุดฮอตนะครับ นั่นก็คือ BYD Sealion 6 หรือ BYD Song Plus หนึ่งในรถยนต์ Plug-in Hybrid ยอดนิยม ทั้งในจีนและต่างประเทศ ซึ่งมียอดขายมากกว่า 1,570,000 คัน แต่ทาง BYD นะครับได้ออกมาชี้แจงกับสื่ออย่าง 21 Century Business Herald ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับเป็นการปรับเปลี่ยนรุ่น Product ตามปกติ โดยมีรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่อย่าง BYD Sealion 06 ที่จะเข้ามาแทนที่ BYD Song Plus หรือ BYD Sealion 6 ซึ่ง BYD Sealion 6 นะครับก็เปิดตัวตั้งแต่ปี 2021 แล้วในประเทศจีน และเปิดตัวในต่างประเทศในกลุ่ม Ocean Network โดยรถยนต์ไฟฟ้าในกลุ่ม Ocean Network ของ BYD นะครับมียอดขายสะสมถึง 4,850,000 คัน แม้ BYD Sealion 6 นะครับ จะยังคงใช้เครื่องยนต์ BYD Plug-in Hybrid DMI Generation 4 โดยทาง BYD นะครับ พัฒนาเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid DMI ไปจนถึง Generation 5 แล้ว ซึ่งรุ่นนี้นะครับก็เพิ่งเปิดตัวในช่วงต้นปี 2025 นี่เอง และมีไฮไลท์เด่นๆ มากมาย ซึ่งรุ่น EV ล้วนนะครับจะมากับแพลตฟอร์ม BYD e-Platform 3.0 Evo ส่วนรุ่น DMI นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ DMI Generation 5 ของ BYD ที่จะมีการช่วยควบคุมแรงสั่นสะเทือนอัจฉริยะ และหนึ่งในไฮไลท์พิเศษนะครับ นั่นก็คือช่วงล่าง DiSus C พร้อมระบบ God Eye C หรือ D-Pilot 100 ซึ่งในส่วนของงานออกแบบดีไซน์นะครับ ก็มากับคอนเซปต์ Ocean Aesthetic ที่จะมีความแตกต่างกับ BYD รุ่นอื่นๆ พอสมควร ไม่ว่าจะเป็นชุดไฟหน้าแบบแยกส่วน รวมถึงการออกแบบช่องดักอากาศใต้กระจังหน้าแบบ 2 ชั้น เส้นสายตัวถังนะครับก็มาแบบเรียบหรู มือจับประตูแบบสอด และแนวหลังคานะครับก็ไม่ได้ลาดไปยังท้ายรถในสไตล์รถยนต์ไฟฟ้าคูเป้ ซึ่งการออกแบบลักษณะนี้นะครับก็จะทำให้มีพื้นที่ส่วนท้ายเพิ่มขึ้น โดยที่เก็บสัมภาระด้านหน้านะครับหรือว่า front trunk จะอยู่ที่ 142 ลิตร ส่วนพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับจะอยู่ที่ 757 ลิตร และเมื่อพับเบาะนะครับจะสามารถจุได้ถึง 1,630 ลิตร รวมถึงพื้นที่ legroom นะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหลังอยู่ที่ 1,480 มิลลิเมตร ส่วนด้านท้ายนะครับก็จะมีสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ชุดไฟท้ายที่พาดยาวเชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่ง พร้อมติดตั้งล้ออลลอยขนาด 19 นิ้ว และยางขนาด 23550 R19 สำหรับมิติตัวถังนะครับก็จะมีขนาดความยาว 4,810 มิลลิเมตร กว้าง 1,920 มิลลิเมตร สูง 1,675 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ 2,820 มิลลิเมตร ส่วนดีไซน์ภายในนะครับก็จะมาในสไตล์เรียบหรู โดยเป็นห้องโดยสาร 5 ที่นั่ง พร้อมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน โดยในฝั่งของคนขับนะครับก็จะมีจอมาตรวัด พร้อมพวงมาลัยไฟฟ้ามัลติ function 4 ก้านท้ายตัด ถัดมานะครับก็จะเป็นจอกลางขนาด 15.6 นิ้ว และคอนโซลกลางครับมีการติดตั้ง Wireless Charger ช่องแอร์และปุ่มควบคุมต่างๆ ที่วางแก้วน้ำรวมถึงตู้เย็น ส่วนเบาะที่นั่งนะครับก็จะเป็นเบาะหนังพร้อมมีการเจาะรูระบายอากาศ หลังคาซันรูฟพาโนรามาและม่านบังแดดไฟฟ้า ติดตั้งแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง สำหรับขุมพลังและสมรรถนะของ BYD Sealion 06 EV นะครับ จะมากับมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลัง 231 แรงม้า จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาด 65.28 กิโลวัตต์ชั่วโมงสำหรับรุ่นเริ่มต้นนะครับ สามารถทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ใน 7.7 วินาที เคลมระยะทางการวิ่งไว้ที่ 520 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน CLTC ส่วนรุ่นกลางและรุ่นท็อปนะครับ จะมากับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 244 แรงม้าขับเคลื่อนล้อหลัง จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ 78.72 กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ใน 7.5 วินาที เคลมระยะทางการวิ่งไว้ที่ 605 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน CLTC ส่วน BYD Sealion 06 DMI นะครับ หรือว่ารุ่น Plug-in Hybrid จะมากับเครื่องยนต์ขนาด 1.5 ลิตร พละกำลัง 100 แรงม้า พร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า พละกำลัง 217 แรงม้า ซึ่งรุ่นเริ่มต้นนะครับ จะมากับแบตเตอรี่ขนาด 18.3 กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับการวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนอยู่ที่ 93 กิโลเมตร เคลมอัตราสิ้นเปลืองพลังงานอยู่ที่ 21.7 กิโลเมตรต่อลิตร และเคลมระยะทางการวิ่งด้วยไฟฟ้าและน้ำมันนะครับ อยู่ที่ 1,621 กิโลเมตร ส่วนรุ่นรองและรุ่นท็อปนะครับ จะมากับมอเตอร์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์พละกำลังเท่ากันนะครับ แต่จะมีการขยับแบตเตอรี่เป็น 26.6 กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนครับได้ที่ 130 กิโลเมตร เคลมระยะทางการวิ่งด้วยไฟฟ้าและน้ำมันอยู่ที่ 1,670 กิโลเมตร ซึ่งจะเป็นถังน้ำมันขนาดความจุ 60 ลิตร ช่วงล่างด้านหน้านะครับจะเป็นแบบ Double Ball Joint MacPherson Strut และด้านหลังเป็นแบบ Multi Link พร้อมระบบ DiSus C ซึ่งในคลิปนี้นะครับก็มีการสาธิตระหว่างการเปิดและปิด DiSus C ส่วนการทดสอบระบบความปลอดภัยนะครับ ทาง BYD ก็มีการโชว์การทดสอบการชนในรูปแบบต่างๆ ซึ่งเราได้นำมาให้ทุกคนได้ชมกัน รวมถึงการทดสอบการทรงตัวของรถเมื่อยางมีปัญหาหรือยางแตกนะครับ ซึ่งจากคลิปนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่ายังคงทรงตัวได้ดีแม้ยางจะเกิดปัญหา ส่วนในเรื่องของระบบช่วยเหลือการขับขี่นะครับสำหรับ BYD Sealion 06 ก็มีการติดตั้งระบบ God IC หรือ D-Pilot 100 ที่มาพร้อม function ช่วยเหลือต่างๆ ถึง 30 function ส่วนราคานะครับสำหรับรุ่นไฟฟ้าล้วน จะมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 143,800 หยวน ไปจนถึง 163,800 หยวนนะครับ ซึ่งถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ราว 648,000 ไปจนถึง 746,000 บาทบวกลบ ส่วนรุ่น DMI หรือ Plug-in Hybrid นะครับ ราคาก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ 139,800 หยวน ไปจนถึง 156,800 หยวน ซึ่งถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับ ก็จะอยู่ที่ราว 630,000 ถึง 706,000 บาท เพื่อนๆคิดว่า BYD Sealion 06 ที่กำลังจะเปิดตัวใหม่นี้ จะมีความนิยมหรือว่ามีเรตติ้งที่ดีกว่า BYD Sealion 6 ที่กำลังจะเลิกผลิตหรือไม่ หรือมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook neotech Thailand กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ติดตามเรา NEOTECH Thailand. Future is coming. Let's go with NEOTECH Thailand ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed. Where I come from, NEOTECH Thailand.